ค่ะ ดิฉันนางสาวณนิชาซูโอหกหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ห้าแปดหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ นางสาวนีอนันต์ โกมุตพันธ์ค่ะ หกหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสี่สามเก้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐชา ปุณกสิน หกหนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องหัวข้อสารในหนอนไหมมีฤทธิ์เทียบเท่าไวอากร้าแล้วสารที่ว่าออกฤทธิ์ยังไงค่ะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่หนอนไหมนะคะหนอนไหมภาษาอังกฤษเรียกว่า silkworm นะคะ เป็นตัวอ่อนของผีเสื้อกลางคืนชนิด Bombyx mori ค่ะ ซึ่งหนอนไหมเนี่ยก็มีความสำคัญทางด้านเศรษฐกิจของเราอย่างมากนะคะ ในการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เอาละค่ะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะกรมหม่อนไหมเนี่ยก็ได้ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ ในการศึกษาวิจัยในการสกัดหนอนไหมขึ้นมา โดยพันธุ์ที่เขานำมาใช้นะคะ ก็คือพันธุ์นางน้อยศรีสะเกษหนึ่งแล้วก็พันธุ์เหลืองสุรินทร์นั่นเองนะคะ ในการที่จะเอาเข้ามาศึกษานะคะ พอเข้าไปทำวิจัยในห้องแลบอะไรแบบนี้นะคะ เขาค้นพบว่าหนอนไหมเนี่ยมันมีสารคล้ายกับซินเดนาฟินเลย ซึ่งสารซินเดนาฟินคืออะไร สารซินเดนาฟินนะคะ ก็มีฤทธิ์ในการช่วยขยายหลอดเลือดคล้ายกับไวอากร้าเลยค่ะ อ่ะ เรามารู้จักสารซินเดนาฟินก่อนนะคะ สารซินเดนาฟินเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งของหนึ่งในยาของกลุ่ม พี ดี อี ไฟว์ inhibitor ค่ะ พี ดี อี ไฟว์ inhibitor คืออะไร พี ดี อี ไฟว์ inhibitor นะคะ ชื่อเต็มๆของมันก็คือ phosphodiesterase type ไฟว์ inhibitor หรือชื่อแบบ advanced มากนะคะ มันก็คือ cyclic จี เอ็ม พี phosphodiesterase type ไฟว์ ค่ะ ซึ่งกลุ่มยาในกลุ่ม พี ดี อี ไฟว์ inhibitor เนี่ยนะคะ มันก็จะมียาอยู่ สี่ ตัวนั่นเองก็คือ sildenafil vardenafil avanafil แล้วก็ tadalafil ค่ะ พี ดี อี ไฟว์ inhibitor นะคะ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นการยับยั้งการทำงานของ พี ดี อี ไฟว์ พี ดี อี ไฟว์ คืออะไร พี ดี อี ไฟว์ นะคะ ก็คือหนึ่งในคลาสของ phosphodiesterase นะคะ ซึ่งจะพบอยู่ในเนื้อเยื่อต่างๆนะคะ แต่ พี ดี อี ไฟว์ เนี่ยส่วนมากจะพบอยู่ที่ corpus cavernosum ค่ะ corpus cavernosum คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรู้กันอีกทีหนึ่งนะคะ พี ดี อี ไฟว์ เนี่ยเป็นเอนไซม์ที่เปลี่ยน ซี จี เอ็ม พี หรือว่า cyclic guanosine monophosphate นะคะ ให้เป็น จี เอ็ม พี ก็คือ guanosine monophosphate นั่นเองค่ะ จากแผนภาพที่เราเอามานะคะ ก็คือเป็นส่วนของ endothelial cell หรือว่าเซลล์เยื่อบุผนังหลอดเลือดนะคะ กับ smooth muscle cell หรือว่าเซลล์กล้ามเนื้อเรียบนั่นเองนะคะ โดยเริ่มแรกเนี่ยบริเวณ endothelial cell นะคะ ก็จะมีการผลิตไนตริกออกไซด์หรือว่า เอ็น โอ ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะส่งแล้วก็จะส่งออกมานอกเซลล์นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยบริเวณ cell membrane ของ smooth muscle cell นะคะ ก็จะมีตัวรับของไนตริกออกไซด์โดยเฉพาะเลยนะ ก็คือเป็นตัว guanylate cyclase นะคะ ซึ่งการที่ เอ็น โอ เนี่ยจับกับ guanylate cyclase นะคะ ก็จะไปกระตุ้นทำให้ เอ ที พี นะคะ เปลี่ยนรูปเป็น ซี จี เอ็ม พี นั่นเองนะคะ การที่มี ซี จี เอ็ม พี เนี่ย ก็จะทำให้แคลเซียมไอออนในเซลล์เนี่ยมันลดลง พอแคลเซียมไอออนในเซลล์มันลดลงนะคะ ก็จะทำให้เกิดการคลายตัวของกล้ามเนื้อเรียบนะคะ เดี๋ยวจะเว้นเกี่ยวกับแคลเซียมไอออนนะคะ ว่าทำไมถึงทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันคลายตัวไว้ก่อนนะคะ ขอกลับมาที่ ซี จี เอ็ม พี ก่อน ซี จี เอ็ม พี นะคะ ก็จะมี พี ดี เอนไซม์ พี ดี อี ไฟว์ นะคะ ก็คือ เอ่อ ซี จี เอ็ม พี เนี่ยก็จะไปจับกับ พี ดี อี ไฟว์ นะคะ บริเวณของ allosteric site นะคะทำให้ ซี จี เอ็ม พี เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างให้กลายเป็น จี เอ็ม พี นั่นเองค่ะ หลังจากนั้น จี เอ็ม พี นะคะ ก็จะมีการรับฟอสเฟตออกมา สอง ตัวทำให้กลายเป็น จี ที พี ออกมาเหมือนเดิมนะคะ ฉะนั้นฉะนั้นไอ cyclic ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นวงกลมแบบนี้นั่นเองค่ะ แล้วแคลเซียมไอออนนะคะ เกี่ยวยังไงกับกล้ามเนื้อ เดี๋ยวจะมาพูดถึงสภาวะที่มันมีแคลเซียมไอออนมากกันก่อนนะคะ พอ พอสภาวะที่มันมีแคลเซียมไอออนมากนะคะ ก็ แคลเซียมไอออนเนี่ยก็จะจับกับโทรโปนินนะคะ การที่จับกับโทรโปนินก็จะทำให้โทรโปไมโอซินหรือว่าไอเส้นเล็กๆเนี่ยนะคะ มันขยับตัว พอมันเกิดการขยับตัวแล้วเนี่ย มันก็จะเปิด active site ของแอคตินนะคะ แล้ว active แล้วแอคตินอยู่ตรงไหน แอคตินนะคะ ก็จะเป็นเส้นยาวๆที่คล้ายลูกปัดเลยนะคะ พอพอ active site มันเปิดออกเนี่ย เห็นตัวตะขอด้านล่างไหมคะ ตะขอด้านล่างนั่นนะคะ มันก็คือ myosin head นั่นเองนะคะ การที่แล้ว myosin head เนี่ยนะคะ มันก็จะไปจับตัว active site ของแอคตินนะคะทำให้แอคตินเนี่ยมันเข้ากันเข้ามาหากันมากขึ้นนะคะ การเข้ามาหากันมากขึ้นเนี่ยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันหดตัวนะคะ แต่ในสภาวะที่แคลเซียมไอออนในเซลล์มันน้อยนะคะ การจับกับตัวโทรโปนินเนี่ยก็จะมีก็จะมีการจับเหมือนเดิม แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันจะ มันจะไม่ส่งผลให้โทรโปไมโอซินเนี่ยมันขยับ พอโทรโปไมโอซินไม่ขยับ Active Site ของแอคตินก็ไม่เปิดนะคะทำให้ไม่มีการหดตัวนะคะ หรือเป็นการคลายตัวของกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ
สารที่เราจะพูดถึงในวันนี้นะคะ ในหนอนไหมนะคะ ก็คือชื่อว่าสารซิเดนาฟินค่ะ ซิเดนาฟินเนี่ยนะคะ จะเข้าไปทำยังไงในร่างกายของมนุษย์นะคะ สารซิเดนาฟินเนี่ยจะเข้าไปเพื่อยับยั้งเอนไซม์ชนิดหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าเอนไซม์ phosphodiesterase type ห้า นั่นเองค่ะ หรือว่าตัวย่อว่า พี ดี เอช ไฟว์ นะคะ ซึ่งเราจะมาดูกันค่ะว่า พี ดี เอช ไฟว์ เนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ ซึ่งในรูปที่เห็นอยู่นะคะ ก็คือเป็นรูปของ กระบวนการโดยทั่วไปโดยปกติของร่างกายมนุษย์นะคะ ซึ่ง พี ดี เอช ไฟว์ เนี่ยนะคะ พี ดี เอช ไฟว์ เนี่ยจะอยู่ตรงเพื่อทำการแลกเปลี่ยนนะคะ ให้ ซี จี เอ็ม พี เนี่ยกลายเป็น จี เอ็ม พี นั่นเองค่ะ ซึ่ง สารซิลเดนาฟินนะคะจะเข้าไปเพื่อทำการยับยั้งค่ะการทำงานนะคะของเอนไซม์ พี ดี เอช ไฟว์ ค่ะซึ่งพอเข้าไปทำการยับยั้งตรงนี้แล้วนะคะจะทำให้ มีสาร ซี จี เอ็ม พี มากขึ้นค่ะหรือที่เราเรียกว่า Cyclic จี เอ็ม พี นั่นเองค่ะพอเกิด Cyclic จี เอ็ม พี ขึ้นนะคะผลที่จะตามมานะคะจะเป็นกล้ามเนื้อนะคะกล้ามเนื้อของเรานะคะจะมีการคลายตัวค่ะ พอกล้ามเนื้อของเรานะคะทำการคลายตัวแล้วนะคะจะทำให้หลอดเลือดของเราค่ะ หลอดเลือดของเราขยายขึ้นนะคะ นี่คือตัวช่วยหลักๆเลยนะคะของซินเดนาฟินค่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาดูกันค่ะว่าในบริเวณในร่างกายของเรานะคะเมื่อมีสารซินเดนาฟินเข้าไปยับยั้งเอนไซม์ พี ดี เอช ไฟว์ แล้วเนี่ยบริเวณที่เกิดขึ้นนะคะที่หรือได้รับผลกระทบเนี่ยจะมีบริเวณใดบ้างนะคะตามรูปข้างบนเลยค่ะ มีสี่ทั้งหมดนะคะสี่บริเวณค่ะบริเวณแรกนะคะก็คือบริเวณที่เรียกว่า corpus cavernosum ค่ะบริเวณที่สองนะคะ retina ค่ะบริเวณที่สามนะคะ coronary artery ค่ะหรือว่าหลอดเลือด coronary artery นั่นเองนะคะ แล้วก็บริเวณที่สี่ค่ะหลอดเลือด pulmonary artery ค่ะซึ่งนะคะบริเวณแรกที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะคะก็คือบริเวณที่เป็นเรียกว่า corpus cavernosum ค่ะก็คือเป็นบริเวณที่หนึ่งนะคะ บริเวณ corpus cavernosum เนี่ยเพื่อนๆก็จะสงสัยนะคะหรือว่าทุกคนทุกๆท่านนะคะก็จะสงสัยนะคะว่ามันคืออะไรมันเป็นอะไรนะคะ corpus cavernosum นะคะเป็นกล้ามเนื้อสองมัดนะคะที่อยู่บริเวณลำตัวองคชาตนะคะหรือว่าอวัยวะเพศชายนั่นเองค่ะซึ่งโรคนะคะที่เราจะนำมาพูดนะคะในการใช้ยาของซิลเดนาฟินนะคะโรคนี้นะคะก็คือโรคที่ชื่อว่า อี ดี ค่ะ โรค อี ดี นะคะ ในภาษาไทยนะคะเราจะเรียกโรคนี้ว่าโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศนั่นเองค่ะซึ่งโรคหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะคะก็คือว่าจะ มีเขาเรียกว่าอาการของมันเนี่ยค่ะจะเป็นเหมือนว่า อวัยวะเพศชายนะคะจะไม่แข็งตัวนะคะตอนที่มีเพศสัมพันธ์นะคะหรือว่าจะไม่สามารถแข็งได้อย่างเพียงพอนะคะตอนในตอนที่มีเพศสัมพันธ์นะคะซึ่งสาเหตุหลักๆนะคะของโรคนี้นะคะก็มีทั้งหมดอยู่สองอย่างด้วยกันค่ะอย่างแรกนะคะก็คือความผิดปกตินะคะของหลอดเลือดบริเวณ Corpus cavernosum ค่ะ ส่วนอย่างที่สองนะคะก็คือการส่งความรู้สึกต้องการทางเพศเนี่ยไปยังประสาทไขสันหลังนะคะ แล้วก็ไปกระตุ้นอวัยวะเพศเนี่ยทำให้เขาเรียกว่าเลือดเนี่ยไหลเข้าอวัยวะเพศเนี่ยผิดปกตินะคะ ก็เลยจะทำให้อวัยวะเพศชายเนี่ยไม่แข็งหรือว่าไม่แข็งเพียงพอนะคะ ต่อความต้องการหรือว่าในการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ซึ่ง ยาซิลเดนาฟิลเนี่ยอย่างที่ทุกท่านรู้นะคะ เข้าไปยับยั้งเอนไซม์นะคะ ที่ชื่อว่า พี ดี เอช ไฟว์ นะคะ ซึ่งอยู่บริเวณ corpus cavernosum นั่นเองค่ะ พอเข้าไปยับยั้งแล้วนะคะ จะทำให้เกิด ซี จี เอ็ม พี หรือว่า Cyclic จี เอ็ม พี มากขึ้นนะคะ พอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ย เอ่อ เข้าไปยับยั้งการทำงานแล้วเนี่ยนะคะ เข้าไปทำงาน เข้าไปยับยั้งการทำงานของ พี ดี เอช ไฟว์ นะคะ แล้วจะทำให้ใน corpus cavernosum เนี่ย จะมีจำนวนของ Cyclic จี เอ็ม พี เนี่ย มากขึ้น แล้วก็จะทำให้หลอดเลือดบริเวณ corpus cavernosum นะคะ มีการขยายมากขึ้นค่ะ เมื่อหลอดเลือดบริเวณ corpus cavernosum เนี่ยมีการขยายมากขึ้นแล้วนะคะ ก็จะทำให้อวัยอวัยวะเพศชายนะคะ สามารถแข็งตัวนะคะ ขึ้นได้นั่นเองค่ะ
ต่อมานะคะเราจะพูดถึง Retina Disease หรือว่าโรคที่เกี่ยวกับตา Retina มันจะมีกระบวนการถ่ายโอนแสงก็คือ Phototransduction จะเกิดขึ้นที่จอประสาทตา มันจะประกอบไปด้วยเซลล์ประสาทเป็นชั้นๆ ซึ่งก็จะมีเซลล์รับแสงก็คือเซลล์รูปแท่งกับเซลล์รูปกรวย จะอยู่ในชั้นในสุด ส่วนชั้นกลางเนี่ยก็จะมี bipolar cell ซึ่งจะรับสัญญาณประสาทมาจากเซลล์รับแสง แล้วก็จะส่งข้อมูลไปยังชั้นนอกสุดของจอประสาทตา มันเป็นชั้นที่มี retinal ganglia cell หรือว่า อาร์ จี ซี ประมวลผลสัญญาณแล้วก็จะส่งต่อไปให้สมอง การทำงานของเซลล์รับแสงเนี่ยจะเป็นแบบ hyperpolarization คือในขณะที่ไม่มีสิ่งเร้าหรือว่าไม่มีแสง เซลล์ก็จะอยู่ในภาวะ depolarization ก็คือจะปล่อยสารสื่อประสาทก็คือกลูตาเมตออกมาในที่มืด เซลล์เนี่ยจะมี cyclic guanosine monophosphate หรือว่า ซี จี เอ็ม พี ในระดับที่ความเข้มข้นสูงทำให้ปริมาณของ retina เนี่ยมีความไวต่อแสงมาก ทำให้เรามองเห็นชัดขึ้น แต่เมื่อมีสิ่งเร้าหรือว่ามีแสงเข้ามากระทบที่ตาเราเนี่ยก็จะทำให้ มี การสร้างตัวยับยั้งขึ้นมาก็คือ พี ดี อี ห้า หรือว่า Phosphodiesterase type ห้า มันจะไปลดการสร้าง ซี จี เอ็ม พี ทำให้มีความไวต่อแสงน้อย แล้วก็ป้องกันในการมองเห็นของเราได้ ในเวลาที่มีแสงมากระทบตาเรามากๆ ผลกระทบของการใช้สารซิเดนาฟินเนี่ย อาการเนี่ยเราก็จะมองเห็นเป็นสีฟ้าหรือสีเขียวปะปนอยู่กับภาพที่มอง เพราะว่ายาเนี่ยจะมีผลต่อ phosphodiesterase ห้า แล้วก็ยังมีฤทธิ์อ่อนๆยับยั้งกับตัว phosphodiesterase หก ที่อยู่ใน retina receptor ทำให้เพิ่มปริมาณของตัว ซี จี เอ็ม พี แล้วก็เกิดภาวะที่เซลล์มีความว่องไวต่อแสงมากทำให้เกิดอาการ blue vision ได้ ต่อมานะคะเราจะพูดถึงโรค cardiovascular disease หรือว่า ซี วี ดี คือโรคหัวใจและหลอดเลือด ซึ่งหมายถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับหัวใจและระบบไหลเวียนเลือด รวมถึงความดันโลหิตสูงด้วย ในที่นี้เราจะยกตัวอย่างของโรคหลอดเลือดหัวใจหรือว่า ซี เอช ดี ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับ coronary artery ที่เป็นหลอดเลือดแดง จะนำออกซิเจนและอาหารเนี่ยไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจ สาเหตุของโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยก็คือการสะสมของคอเลสเตอรอลและไขมันสะสม บนผนังด้านในของหลอดเลือดแดง coronary ทำให้ผนังหลอดเลือดเนี่ยแข็งและก็หนาขึ้น ซึ่งจะยับยั้งการไหลเวียนของเลือดผ่านหลอดเลือดแดงไปยังอวัยวะและเนื้อเยื่ออื่นๆ หากไม่มีเลือดเพียงพอหัวใจก็จะขาดออกซิเจน และสารอาหารที่จำเป็นในการทำงานอย่างถูกต้อง ซึ่งเราเรียกว่าการขาดเลือด ปัจจัยเสี่ยงเนี่ยก็จะมีพวกอายุ เพศ โรคเบาหวาน ความอ้วน แล้วก็ความตึงเครียด ผลกระทบของการใช้สารซิเดนาฟิน จะมีผลต่อหัวใจหากได้รับยาไนเตรตร่วมด้วย มันจะเป็นฤทธิ์เสริมกัน ทำให้ตัว coronary artery มีการขยายตัวมากขึ้น ซึ่งเสี่ยงต่อการแข็งตัวของลิ่มเลือด หรือว่าการสะสมของไขมันมากเกินไป ที่จะมาเกาะผนังด้านในทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงได้ หรืออาจทำให้เลือดไม่สามารถกลับไปเลี้ยงหัวใจได้ตามปกติ จึงเกิดภาวะหัวใจล้มเหลว หรืออาจถึงขั้นเสียชีวิตได้ และโรคสุดท้ายนะคะก็คือโรค pulmonary arterial hypertension หรือว่า พี เอ เอช ก็คือโรคความดันโลหิตสูงในปอด พี เอ เอช เนี่ยเป็นภาวะร้ายแรงที่จะมีผลต่อหลอดเลือดจากหัวใจไปยังปอด ซึ่งความผิดปกติของมันก็คือหลอดเลือดแดงในปอดเนี่ยมันแคบลง มีผนังหนาแล้วก็มีความยืดหยุ่นที่น้อยลง เกิดหลอดเลือดตีบทำให้ความดันของหลอดเลือดแดงในปอดเนี่ยสูงขึ้น ทำให้หัวใจด้านขวาต้องทำงานหนักมากขึ้นเพื่อจะสูบฉีดเลือดผ่านความดันสูงของปอดที่เพิ่มขึ้นไปให้ได้ เพื่อนำเลือดเนี่ยไปฟอกแล้วก็นำกลับมาที่หัวใจ ทำให้ด้านขวาของหัวใจหนาขึ้นและขยายใหญ่ขึ้น ออกซิเจนในหลอดเลือดปอดก็จะน้อยลงตามพื้นที่ที่เหลืออยู่ หากไม่ได้รับการรักษาหัวใจก็จะเสื่อมสภาพจากการพยายามสูบฉีดเลือดผ่านปอดไปได้ ผลกระทบจากการใช้สารซิเดนาฟินเนี่ยก็มันจะทำหน้าที่ขยายหลอดเลือดแดงในปอด ทำให้สามารถเพิ่มพื้นที่ในการสูบฉีดเลือด แล้วก็ทำให้มีการเพิ่มปริมาณออกซิเจนในการสูบฉีดได้มากขึ้นในแต่ละครั้ง ซึ่งสารนี้จะช่วยบรรเทาอาการเท่านั้น ยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ เราก็จะมีวิดีโอมาให้ดูกันเพื่อความชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับโรคต่างๆที่ได้กล่าวไป เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะคะ ดังนั้นก็จะขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ